สวัสดีค่ะ โค้ชวีนานะคะ วันนี้โค้ชอยากจะมาแนะนำหลักสูตรหนึ่ง ซึ่งต้องบอกว่าเป็นหลักสูตรที่ มีคนถามมามากที่สุดหลักสูตรหนึ่งนะคะ ก็คือ The Master Trainer นะคะ เป็นหลักสูตรที่สอนอาชีพคนให้ทำอาชีพเหมือนโค้ชนั่นแหละค่ะ สอนให้ทำอาชีพ Image Coach นะคะ จริงๆ The Master Trainer รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่สามแล้วนะคะโค้ชเปิดมารุ่นหนึ่งรุ่นสองนะคะ แล้วก็ปัจจุบันด้วยความที่หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรต้องบอกว่าเป็นหลักสูตรใหญ่ของปีเลย แล้วก็เป็นครั้งแรกที่โค้ชร่วมมือนะคะ ได้เชิญกูรูระดับโลกที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของสีนะคะ AdvanceColour ก็คือคุณคาเรนบันเจอร์จากประเทศแคนาดาเข้ามาโค้ชก็เลยปรับชื่อมาเป็น The Master เอ่อ The Master Trainer นะคะ หลักสูตรนี้จะมีสองอย่างด้วยกันนะคะ ที่เป็นหัวใจเลยก็คืออย่างแรกคือเรื่องของ Image Coach คือโค้ชปูพื้นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพนี้ ถ้าคนที่ต้องทำก็ต้องรู้เรื่องอะไรบ้าง ตั้งแต่เรื่องแต่งตัวผู้หญิงแต่งตัวผู้ชายนะคะ ต้องบอกว่าการแต่งตัวผู้ชายเนี่ยโค้ชเป็น Certified Men Styling คนเดียวในเมืองไทยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เขียนหนังสือ หล่อให้เป็น Men Styling นะคะ ต้องบอกว่าเป็นหนังสือที่เป็นตำนานในแง่ของการแต่งตัวเลย รวมไปถึงหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่เป็นของผู้หญิงก็คือ แต่งให้รวยสวยให้เป็นนะคะ ก็จะเป็นสองเล่มนี้ต้องบอกว่าเป็นหนังสือที่เป็นตำนานสำหรับการแต่งตัวของเมืองไทยจนปัจจุบันก็ยังไม่มีหนังสือเล่มไหนที่เขียนได้ละเอียดเท่านะคะ เพราะเป็นหนังสือที่เป็น how to นะคะ เรื่องของการออกตลาดการได้มีโอกาสเข้าไปดูเวลาเราเรียนทฤษฎีไปแล้วโค้ชจะบอกให้ว่าอาชีพนี้ค่ะ ถ้าเรียนในแง่ของ Academy อย่างเดียว เรียนทฤษฎีอย่างเดียว เวลาออกไปแล้วคนที่เรียนจะงง รู้สึกว่าฉันจะไปยังไงดี ฉันไม่รู้จะเอาวิชาความรู้นี้เอาไปใช้ได้ยังไง นี่คือปัญหาหนึ่งของคนที่เรียนนะคะ ด้วยความที่ จากที่โค้ชไปเรียนหลักสูตรจากหลายๆประเทศนะคะ ตั้งแต่หลักสูตรของอังกฤษนะคะ Style Coach หลักสูตรของอเมริกาคือ Image Consultant นะคะ Men Styling นะคะ โค้ชบินไปเรียนที่ แอล เอ แคลิฟอร์เนียกับ กูรู ต้องบอกว่าเป็นเธอเป็น Image Consultant Master นะคะ หนึ่งในแปดของโลก ต้องบอกว่าเธอเป็นตำนาน แล้วก็โค้ชดีใจที่มีครูนะคะ เป็นคนที่เป็นตำนาน แล้วเป็นคนที่มี passion มากๆนะคะ เวลาที่เราเรียนเนี่ย คือโค้ชสังเกตว่าจากคนที่เรียนในคลาสเนี่ย ไม่ใช่ทุกคนที่ออกไปทำอาชีพได้ ฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่โค้ช จัดมาในคลาสนี้ก็คือทำยังไงให้คนที่เขาเรียนแล้วเขาเข้าใจแล้วเขาใช้ได้จริงๆ ฉะนั้นในหลักสูตรเนี้ยไม่ได้มุ่งเรียนแต่ทฤษฎี แต่เราเรียนเรื่องของภาคปฏิบัติ เน้นการ coaching เน้นการเอาไปใช้ได้จริงๆ แล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นและมหัศจรรย์มากๆสำหรับหลักสูตรนี้จะมีสองอย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือคนที่เรียนนะคะ จะค่อยๆถูกปรับ ถูก transform จากคลาสนี้ งั้นก็จะพบ ตัวเองที่ยอดเยี่ยมมากขึ้น เขาจะรู้สึกว่าอะไรที่ฉันเป็นอยู่ที่ดีอยู่แล้ว ฉันเป็นไปได้อีกนะคะ แล้วพอเรา transform ตัวเอง เราถึงจะไป transform เราถึงจะไปเปลี่ยนคนอื่นได้นะคะ transform มันเหมือนกับการ U-turn พูดง่ายๆนะคะ ไม่ใช่เป็นแค่ผมยาวตัดผมสั้น ไม่ใช่แบบนั้น เป็นการตั้งแต่เรื่องของ mindset ความคิด ความคิดออกมาถึงการกระทำมาให้ถึงผลลัพธ์ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนยอดเยี่ยม แล้วก็รู้สึกว่าเขามีคุณค่าอะไรบางอย่าง ฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ หลักสูตรนี้จะเรียนทั้งหมด เก้า วันด้วยกันนะคะ ปึกเลยนะ ยิ่งกว่าเอสเปรสโซ่อีกเนาะ เก้า วันนี้จะเรียนเรื่องแต่งตัวผู้หญิงตัวผู้ชายเรื่องของการออกตลาดนะคะ โค้ชจะพาไปลุยในในเรื่องของห้างไปดูไปดูจริงๆว่าจากที่เราเรียนทฤษฎีไปแล้วเนี่ยค่ะ พอเราไปดูเรื่องของแฟชั่นจริงๆที่มันอยู่ในตลาดเนี่ยมันมีพัฒนาการไปถึงไหนแล้วนะคะโค้ชก็ได้ความร่วมมือจากหลายๆแบรนด์ที่ให้เกียรติโค้ชเพราะว่าโค้ชสอนช้อปปิ้งก็จะมี connection ที่ดีพอสมควรกับหลายๆหลายๆ store นะคะก็เขาก็ให้เราเข้าไปฝึกในแง่ของการ mix and match นู่นนี่นั่นกับของจริงนะคะก็ยอดเยี่ยมมากๆเลยส่วนนี้นะคะแล้วก็โค้ชจะสอนให้เรื่องของการทำ segment การหา positioning การทำการตลาดเรื่องนี้เป็นเรื่องจำเป็นค่ะเพราะว่าในเมืองนอกก็ไม่มีหลักสูตรลักษณะแบบนี้แต่คนมองว่ามันทำให้หลายคนถ้าเรียนแต่ทฤษฎีอย่างเดียวที่เป็นความรู้มันไม่รู้จะไปต่อไงมันจะงงค่ะแต่พวกเรามั่นใจได้อย่างหนึ่งว่าหลายๆคนที่เข้ามาเรียนคลาสนี้จะมีคำถามว่าอ้าวแล้วเดี๋ยวตลาดที่จะมามันเหมือนกับเรามองว่าตลาดนี้เป็นเค้กก้อนเดียวแล้วก็จะมานั่งแย่งกันจริงๆไม่ใช่เลยค่ะพวกเราเชื่อไหมว่าแต่ละคนที่เรามาเรามีตลาดของเราอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าทำยังไงให้เรามองเห็นตลาดได้ชัดเจนมากขึ้นหลักสูตรนี้นี่โค้ชเน้นเรื่องของเวลาเรียนทฤษฎีไปแล้วเนี่ยค่ะมันเหมือนกับเราได้สูตรเหมือนทุกคนเรียนโค้ชสอนการเจียวไข่ง่ายๆนะคะเวลาเจียวไข่เสร็จแล้วเนี่ยค่ะกลับออกไปแล้วทุกคนเจียวไม่เหมือนกันหรอกค่ะบางคนชอบใส่หมูบางคนชอบใส่กุ้งบางคนชอบฟูบางคนชอบนิ่มๆอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ไอ้ตรงเนี้ยค่ะสำคัญมากเลยที่ต้องขุดออกมาแล้วต้องมา match กันให้ได้พอ match กันได้ปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเองว่าเราเก่งเรื่องนี้นะแล้ว segment ที่เราจะไปมันเป็นเรื่องของอะไรเนี่ยค่ะจะเป็นเรื่องที่สำคัญและเป็นจุดทำให้เอ่อต้องบอกว่าคลาสที่เป็นคลาสที่หาใครเทียบไม่ได้ในเมืองไทยและเป็นคลาสที่สุดยอดสำหรับสำหรับการบวกพวกนี้เข้าไปนะคะแล้วอีกสองวันซึ่งยอดเยี่ยมมากๆคือวันที่เจ็ดวันที่แปดมีนาคมนะคะสองห้าห้าเก้าก็จะเป็นคลาสของคุณคารินบันเจอร์นะคะเธอบินมาจากแคนาดาแล้วก็มาประเทศไทยเป็นประเทศแรกนะคะก็จะสอนเรื่อง AdvanceColour นะคะต้องบอกว่า AdvanceColour เนี่ยพวกเราที่ลงคลาสเนี้ยโชคดีมากๆสมัยก่อนตอนที่โค้ชเรียนเนี่ยนะคะโค้ชเรียนจากของสไตล์โค้ชของอังกฤษเนี่ยโค้ชเรียนอยู่แค่จะบอกว่าเป็น basic เลยนะแล้วก็อยู่แบบนี้ต้องหลายปีโดยไม่รู้ว่ามันมี AdvanceColour ด้วยแล้ว AdvanceColour เนี่ยค่ะมันจะเป็นตัวปลดล็อกมันทำให้คนที่สามารถจะทำ AdvanceColour ได้เลเวลที่มันลึกๆเนี่ยจะเห็นสีที่แบบสุดท้ายมันไม่ไปไหนไม่ได้มันไม่มีทางเพี้ยนนะคะแล้วเนี่ยคือสุดยอดจริงๆโค้ชก็เลยแบบอยากให้รุ่นนี้เขาได้ก็เลยเชิญคุณคาเรนมาแล้วพอดีเธอจัดตารางก็จะมี ทริปที่เธอบินมาที่เอเชียพอดีเขาก็เลยบอกงั้นฉันขอเวลาอยู่สักสองวันแล้วกันนะเขาก็ให้เวลาแล้วก็มามามาสอนที่นี่นะคะเธอพูดภาษาอังกฤษค่ะแต่จะมีล่ามแปลนะคะ งั้นใครที่พูดภาษาใครที่ฟังภาษาอังกฤษไม่ค่อยสะดวกก็ไม่ต้องกังวลก็จะมีล่ามแปลก็จะเป็นสองวันที่เราฝึกเรื่องของสีแล้วก็โชคดีที่ไม่ใช่เป็นแค่เรียนเรื่องสีอย่างเดียวแต่เราตั้งแต่ปูพื้นนะคะปูพื้นตั้งแต่เริ่มแรกเลยจนกระทั่งสุดท้ายเราไปที่ Advanced Level ฉะนั้นคนที่เรียนคลาสนี้ก็บอกว่าโชคดีมากๆนะคะใครที่คิดๆอยากอยากนู่นนี่นั่นคลาสนี้ต้องมาเรียนเลยค่ะเพราะว่าครั้งนี้จะเป็นรอบคือในหนึ่งปีคุณคาเรนเขาจะเดินทางแค่รอบเดียวที่มาในเอเชียงั้นรอบนี้เป็นรอบที่พอเรา combine trip ปุ๊บราคาของคลาสก็ถูกลงเพราะว่าจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นราคาที่เชิญเข้ามาโดยตรงทำแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะงั้นก็จะเป็นโอกาสที่ถ้าใครที่สนใจก็จะบอกว่าคลาสนี้เป็นคลาสที่พลาดไม่ได้จริงๆพอจบคลาสแล้วนะคะสิ่งที่พิเศษจากนั้นก็คือโค้ชจะเป็นพี่เลี้ยงต่อให้อีกหกเดือนนะคะในการที่เราเป็นพี่เลี้ยงเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยหลายๆคนจะได้มีเวทีที่จะเป็นเวทีที่ฝึกหรือถ้าเกิดโค้ชมีสัมมนานะคะมีงานที่เป็น หลังบ้านแล้วก็จะฝึกกันว่าจริงๆแล้วการจัดสัมมนาหรือถ้าใครอยากจะเป็น Trainer อยากจะอยากจะจัดสัมมนาเหมือนเหมือนเหมือนที่โค้ชจัดไม่ว่าจะเป็นคลาสเปิดคลาสปิดอะไรก็ตามมันมีงานหลังบ้านที่กว่าเราจะเห็นที่ก็จัดสัมมนามันมีงานที่ต้องทำอยู่เยอะนะคะ หรือใครที่ไม่ได้คิดว่า จะมาเป็น Trainer นะคะใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้านะคะโค้ชบอกว่าเนี่ยมันคือหลักสูตรที่ทำให้เรากลับไปแล้วเราทำธุรกิจไม่เหมือนเดิมนะคะใครที่มีโรงงานใครที่เป็นดีไซเนอร์นะคะโค้ชอยากชวนให้เข้ามาเรียนคลาสแบบนี้มันจะทำให้มุมมองจากที่เราคิดอยู่แล้วอะค่ะเราเราเราเคยสังเกตตัวเองไหมถ้าเกิดเราทำเสื้อผ้าเนี่ย ส่วนใหญ่เราทำไปสักพักหนึ่งมันก็จะเป็นแบบนี้คือวนแบบเดิมเราออกไม่ได้เพราะว่าเรามี comfort zone ของเราเรามีดินแดนที่เราเคยชินกับมันแต่ถ้าเราเรียนคลาสนี้เนี่ยไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมุมมองในเรื่องของสไตล์เรื่องของสีการ mix and match นะคะโดยเฉพาะเรื่องของสีนะคะมันจะทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราเราทำได้อีกหลายสีมากเลยนะคะแล้วก็ มันทำให้ธุรกิจเราเปลี่ยนไป หรือใครที่เป็น เอ่อ makeup artist นะคะ hair stylist หรืออะไรก็ตามที่อยู่ในวงพวกนี้ค่ะเราจะ up ค่าตัวได้จากการที่เราไปนั่งคิดการแต่งหน้าครั้งหนึ่ง สองพัน สามพัน สี่พัน อะไรก็ไม่รู้นะคะทำไงให้เรามีรายได้มากขึ้นจากการที่เราเอาความรู้พวกนี้เข้าไปเติมนะคะนี่ก็เป็นโอกาสที่ดีหรือใครที่เป็นคนทำงานนะคะกำลังมองหาว่าเอ้ยจะหาอีกอาชีพหนึ่งเข้ามาอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ก็จะบอกว่าคู่แข่งน้อยค่ะตอนนี้ทำกำลังสนุกไม่เหมือนแต่ถ้าเกิดเรารออีกสักคนว่าสักสองปีนะคู่แข่งจะเต็มตลาดเลยตอนนี้แหละจะทำยากขึ้นฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าตอนนี้ถ้าใครที่สนใจกำลังมองหานะคะไม่ว่าจะเป็นเอาไปทำเป็นอาชีพเป็น Trainer หรือแม้กระทั่งเอาไปขยายธุรกิจตัวเองก็จะเป็นโอกาสที่ดีที่น่าสนใจ เรารอมานานหรือยังสำหรับการเริ่มอะไรนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนได้ตัดสินใจแล้วก็เริ่มที่จะก้าวเดิน เพราะจะบอกว่าการก้าวเดินมันไม่ใช่เป็นแค่ก้าวออกไปแล้วสำเร็จเลย เราต้องมีเวลาฝึกอีกนะคะ ฉะนั้นเนี่ยยิ่งเราเริ่มได้เร็วนะคะ เราก็จะตั้งหลักได้เร็วมากขึ้น อยากเจอทุกคนสำหรับคลาสนี้นะคะ ใครที่สนใจอยากสอบถามเพิ่มเติมด้วยความยินดีนะคะ โค้ชยินดีที่จะให้ข้อมูลนะคะ หรือองค์กรไหนที่อยากจะส่งคนเข้ามาเรียนเพื่อกลับเข้าไป train ในองค์กรก็ด้วยความยินดีค่ะ แล้วเจอกันนะคะสำหรับคลาสที่ยิ่งใหญ่นี้ คลาสนี้บอกเลยพลาดไม่ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ